สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแอมอยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายบางพลีนะคะ วันนี้นะคะน้องแอมนะคะมีโปรโมชั่นแล้วก็รถสวยๆนะคะ ผ่อนไม่เกิน 7-8 พันนะคะ หรือว่างวดรถนะคะ หรือว่าราคารถนะคะไม่เกิน 500,000 บาทนั่นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นอะไรนะคะ1นะคะ ออกรถ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วก็2นะคะ ลูกค้ามีสลิปคาร์บอนนะคะ เอาสลิปคาร์บอนนะคะ มาที่เราเป็นที่แรกนะคะ ลูกค้าได้ขับรถฟรีๆ60 วันนะคะอ่ะโปรโมชั่นที่2นะคะ ลูกค้าเลือกรถไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ ทางเรานะคะ จ่ายค่างวดรถให้ลูกค้านะคะ 5% เลยนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแอมพามาดูรถอะไรนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาอ่ะคันนี้นะคะที่น้องแอมพามาดูนะคะ เป็น Mitsubishi นะคะ Lancer EX นะคะอ่ะมาสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์แค่ 1.8 เองนะคะ ลูกค้านะคะสำหรับมิตซูคันนี้นะคะมิตซูคันนี้นะคะเป็นปี 2014 นั่นเองอ่ะปียังไม่ใหม่ปียังไม่เก่านะคะ ปียังใหม่อยู่นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ชอบรถเล็กๆนะคะ กระทัดรัดแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆแบบนี้นะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะมิตซูบิชิคันนี้เลยจ้า คันนี้นะคะมาพร้อมล้อ แม็กใหม่ล้อใหม่นะคะ มาจากศูนย์เลยนะคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะ เรามาดูรอบๆกันดีกว่านะคะอ่ะที่เห็นนะคะเล็กๆอย่างนี้นะคะกระทัดรัดแบบนี้นะคะเป็นไฟเลี้ยวนะคะของรถคันนี้นั่นเองค่ะอ่ะเรามาดูรอบๆนะคะ แล้วมาดูด้านหลังของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ รถคันนี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังให้ลูกค้า1จุดใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะคะ อ่ะไฟเบรกก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ มิตซูบิชิคันนี้นะคะ เป็นปี 2014 นั่นเองอ่ะเป็นรุ่น EX นะคะ EX คันนี้เลยอ่ะ ราคาก็เบานะคะ ผ่อนก็เบานะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ทำงานบริษัทนะคะ อ่ะอย่าลืมนะคะว่าโปรโมชั่นของเราออกรถแค่ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าแค่ถือเงิน 1,000 บาทนะคะ แบงค์พันนะคะ หรือแบงค์500 2ใบมาหาเรานะ ลูกค้าก็ได้รถใหม่ๆนะคะสวยๆอย่างนี้ไปขับแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในของมิตซูคันนี้นะคะ เป็นเบาะนะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำเหมือนกันนะคะ เข้ามานี่แอร์เย็นเจี๊ยบแล้วนะคะ สำหรับมิซูคันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยเบาะหุ้มด้วยหนังนะคะ สีดำนะคะสวยๆนะคะอ่ะแล้วก็มี ปุ่มนะคะอัตโนมัติ สามารถกดปิดเปิดนะคะ กระจกได้นะคะทั้ง 4 บานนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะไมล์ก็น้อยราคาก็น้อยผ่อนก็น้อยนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าบริษัทนะคะ อย่างที่น้องแอมพูดไปนะคะอ่ะมาตรงนี้กันบ้างดีกว่า อ่ะตรงนี้นะคะสามารถฟัง FM นะคะหรือว่า ลูกค้าอยากจะฟังเพลงนะคะก็สามารถกดหาได้นะคะ สามารถนะคะ ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้ตรงปุ่มนี้ด้วยนะคะอ่ะในช่องนี้นะคะ สามารถเก็บเศษตังค์นะคะ หรืออะไรนะคะวางไว้เลยค่ะสำหรับช่องนี้นะคะ หรือว่าสะดวกสบายนะคะ เก็บเศษตังค์เอาไว้จ่ายค่าทางด่วนอย่างนี้ก็ได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ ต่อคนขับนะคะอ่ะด้านล่าง3ปุ่มใหญ่ ๆ ตรงนี้นะคะ สามารถหมุนนะคะ ปรับแอร์เพิ่มลม ปรับลมอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ ส่วนเกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติสามารถขับง่ายนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ชายนะคะ ที่เพิ่งหัดขับรถนั่นเองนะคะอ่ะช่องนี้ค่ะ ที่ปิดอยู่นะคะ สามารถเปิดได้เพราะเป็นช่องวางแก้วนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้านะคะสองท่านนะคะ วางแก้วนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปแวะซื้อกาแฟนะคะ ไม่ต้องถือให้เมื่อยมือ ไม่ต้องถือให้เปียกมือนั่นเองนะคะอ่ะด้านหลัง เดี๋ยวให้ตากล้องดูด้านหลังก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับนะคะ คนที่นั่งด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าซื้อน้ำมาจะไม่มีที่วางน้ำ <coughs> คันนี้นะคะมีที่วางน้ำให้แล้ว มีที่วางน้ำวางขนมนะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะหกไหมเปิดไหมไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้นะคะสามารถพับเก็บได้นะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าเกะกะสำหรับลูกค้าที่นั่งด้านหลังนะคะ อ่ะ <coughs> อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นของเรานะคะ ออกรถ 1,000 บาทนะคะ มีสลิปคาร์บอนนะคะ เอารถไปขับฟรีๆเลย 60 วันนะคะ อย่าลืมนะคะ มีสลิปคาร์บอนนะคะ มาหาเราเป็นที่แรกได้รถขับเลยค่ะ จ้ะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่พามาดูรถสวยๆนะคะ Lancer คันนี้นะคะ ราคาย่อมเยาปี 2014 นะคะ เครื่อง 1.8 นะคะ เป็นหัวเชื้อเบนซินนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 319,000 บาทนั่นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะอ่ะ ราคาผ่อนไม่เกิน 7,000 คันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะวันนี้นะคะเซลแอมนะคะพามาดูรถคันนี้แล้วนะคะ ฟังโปรดีๆไปแล้วนะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้นะคะ อย่าลืมติดต่อเซลแอมมาที่ 0821683911 นะคะ วันนี้เซลแอมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย